เรื่องของการปฏิบัติธรรมนั้นนะ เราปฏิบัติธรรมนั้นเพื่ออะไร ตามภาษาที่ นักปฏิบัติธรรมพูดกัน มันก็จะมีหลายมุมมอง หลายคำพูด ที่เอามาสมมุติกัน เพื่อสื่อความหมายทางจิตออกมาให้รู้เข้าใจกัน อย่างเช่นปฏิบัติธรรมเพื่อละ ปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดสติเกิดสมาธิเกิดปัญญา เพื่อไปละกิเลสนี่ นี่นะครับถ้าพูดตรงๆแล้ว เราปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา สิ่งที่สำคัญที่สุด ในศาสนาที่เป็นศาสนาพุทธนี้ ที่ไม่มีศาสนาอื่นใด ที่จะค้นคว้าและพบเจอ หรือจะเข้าถึงได้ อย่างพุทธศาสนานั้นมี คือศาสนาแห่งผู้รู้คือรู้อะไร คือรู้ ทางหลุดพ้น คือรู้พระนิพพาน รู้ทางหลุดพ้นเข้าพระนิพพาน ศาสนาอื่นไม่มีแต่พุทธศาสนานี่มีอย่างนี้ ดังนั้นแล้วเมื่อ เรามาประพฤติปฏิบัติธรรม เราได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา แล้วได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม มันเป็นข้อจำเป็นที่สุด เมื่อเราประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นก็เพื่อ หวังความพ้นทุกข์ หวังเพื่อพระนิพพานนั่นเอง นั่นคือจุดมุ่งหมายสูงสุด เป้าหมายสูงสุด ของพระพุทธศาสนา ดังนั้นแล้วเมื่อเรามาประพฤติปฏิบัติธรรม เราก็มาปฏิบัติเพื่อให้เกิดสติสมาธิ และปัญญา เพื่อที่จะไปละ ซึ่งกิเลส แต่ถ้าความเป็นจริงการปฏิบัติเพื่อละกิเลสนั้นมันละไม่ได้ แต่พูดภาษาที่มันทำให้สละสลวย กิเลสกับธรรมตรงกันข้ามกัน เราพูดให้สละสลวยก็คือเอาธรรมไป กำจัดกิเลส กำจัดกิเลสทิ้งคือละกิเลสทิ้งเอง แต่ความเป็นจริงในสภาวะธรรม ไม่มีอะไรไปละกิเลสได้เลย เอาถ้าพูดอย่างนี้แล้ว ละกิเลสไม่ได้ถ้าว่าไม่มีอะไรไปละกิเลสได้เลยนะ แล้ว มันจะมีใครเข้านิพพานได้ไหม จึงบอกว่าการปฏิบัติธรรมเพื่อละละอะไรก็คือละกิเลส กิเลสมันเกิดมาจากตัณหา คือความอยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็น พอตัณหามันเกิดมันก็ก่อให้จิตนั้นเกิดกิเลส แล้วตัณหา กับกิเลสนี้มันมาจากอะไร มันมาจากความไม่รู้แจ้ง คืออวิชชา เมื่อมันมีความไม่รู้แจ้งแล้ว มันก็มีตัว ตนในการที่จะออกไป ทำให้เกิดกิเลส และยึดกิเลส นั่นก็คืออัตตาตัวตนคือตัวเราคือตัวกูของกู ที่จิตไม่รู้แจ้งรู้จริง ก็คิดว่าเป็นตัวกูของกู กูนั่นแหละพอใจกูนั่นแหละไม่พอใจ คือตัวกูเกิดตัณหาก่อให้เกิดกิเลสนั่นแหละ เพราะมันมีตัวออกไปยึดกิเลส ว่าความพึงพอใจไม่พึงพอใจความถูกใจไม่ถูกใจทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลว่าจะเกิดเป็นกิเลสตัวใด ความโลภความโกรธความหลง ที่เป็นมูลรากเหง้าแห่งตัวกิเลส ทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลที่เป็นตัวกิเลสนั้น เขาเป็นเพียงสัจธรรมหรือสภาวธรรมตัวใดตัวหนึ่ง ความเป็นจริงถ้าเรามุมมองในเรื่องนั้นก็คือเขาเป็นธรรมแต่เป็นธรรมฝ่ายดำ เป็นฝ่ายอธรรมฝ่ายอกุศล มันมีอัตตาตัวตนออกไปยึด ถ้าไม่มีอัตตาตัวตนออกไปยึดกิเลสก็สักว่ากิเลส ความโลภเกิดขึ้นก็ดับไป ความโกรธเกิดขึ้นก็ดับไป ความหลงเกิดขึ้นก็ดับไป จึงบอกว่ากิเลสไม่มีใครไปดับมันได้ เพราะมันเกิดมันดับของมันเอง แต่เรามากำจัด คือเราละกิเลสได้ด้วยการมาละที่อัตตาตัวตนคือตัวเราเอาไป เพราะตัวเรานี้มันมี มันจึงออกไปยึด เอากิเลสเอาธรรมนั้นนั้น ตามภาษาที่เราเคยได้ยินไหมว่า บาปเราก็ละ บุญเราก็ละ เราไม่เอาอะไรมันสักอย่าง อันนี้คือภาษาของพระกรรมฐานพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านพูดกล่าวไว้ แต่ใช่ว่าบาปก็ละบุญก็ละ เราไม่ทำทั้งบาป เราไม่ทำทั้งบุญ ไม่ใช่เช่นนั้น แต่เราไม่ทำบาป คือเราละบาป แต่เราก็สร้างบุญกุศล เพราะบุญกุศลนี้จะเป็นอาหารของจิตทำให้จิตมีกำลัง เดินไปทางกุศล เดินไปทางสติสมาธิปัญญา เข้าหาความหลุดพ้น แต่ถ้าเป็นบาปนั้นก็เป็นอาหารของจิต แต่เป็นอาหารที่เป็นพิษ ทำร้ายจิตใจ ทำให้จิตใจเกิดอกุศล เดินหันหลังให้พระนิพพาน คือความหลุดพ้น คือมันเป็นตัวทำลาย ถ้าบาปนี่คือเป็นตัวทำลายจิต เป็นอาหารเหมือนกัน แต่เป็นอาหารที่เป็นมีพิษ แล้วไปทำลายจิตใจให้จิตใจนั้นเศร้าหมอง นั้นตัวบุญที่เรา ถ้าเราได้ทำนั้นมันจะเป็นอาหารชั้นเลิศ ที่ไปทำให้จิตใจของเรานั้นเจริญเติบโตไปทางกุศล เมื่อเจริญเติบโตไปทางกุศลมันก็จะก่อให้เกิดสมาธิได้ง่าย พอสมาธิเกิดสติมันแรงกล้าปัญญาก็เกิดมีมาตาม ดังนั้นจึงบอกว่าท่านนึกว่าแต่เราทำบุญ เราไม่ยึดบุญนั่นเอง เหมือนกับทำดีแต่เราไม่ยึดดี แต่ถ้าเราไม่เข้าใจจริงๆ ถ้าเราละบาป บางคนทำบาปก็ยึดบาป บางคนทำบุญก็ยึดบุญ เมื่อมีการเข้าไปยึดคือมีตัวตนแล้ว ถ้ามันมีตัวตนมันก็จะออกไปยึดว่ากูทำดี กูพอใจในการทำดี อันนั้นเขาเรียกว่าทำบุญไม่ละบุญ มันก็จะเกิดตัวกิเลสในบุญนั้นถ้าเรามาสังเกตดีๆ เกิดความยินดีนะยินดีในบุญก็เป็นตัวกิเลสอันหนึ่ง แต่เขาภาษาหนึ่งเขาไม่พูดว่าเป็นตัวกิเลสการยินดีในบุญ มันเป็นกุศลเลย จิตอิ่มเอิบใจ แต่มันมีตัวยินดีเนี่ยไงมันมีตัวอัตตาตัวตน ความยินดีในบุญถ้าเราพูดอีกภาษาหนึ่งมันก็ไม่ใช่ตัวกิเลสแต่มันอีกภาษาหนึ่งก็มันคือก็ตัวกิเลสเหมือนกันถ้าเรามีอัตตาตัวตนนั้นออกไปยึด นั้นแล้วความพึงพอใจในบุญความพึงพอใจในบาปทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลนี้มันก็มีอัตตาที่ออกไปยึด อัตตามันก็เกิดมาจากอวิชชาคือความไม่รู้จริง คิดว่าเป็นของเราของเรา บุญเป็นของเราบาปเป็นของเขาบุญเป็นของเขาบาปเป็นของเรา อยู่ในลักษณะเช่นนี้ ดังนั้นแล้วจึงบอกว่าเราไม่ต้องไปละกิเลสมันเลยเรียนรู้ให้เข้าใจมัน รู้ให้เข้าใจว่าโอ้ที่มันเกิดขึ้นมาได้นะ ความอยากมีอยากเป็นไม่อยากมีอยากเป็นเทศกิเลสตัณหามันเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะว่า มันเป็นธรรมชาติของมันอันนั้นเป็นเรื่องของกายเป็นเรื่องของจิต กิเลสมันเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของจิต จิตมันคิดไปในทางกุศล ก็เป็นธรรม เป็นไปทางอกุศลก็เป็นอธรรม แต่ถ้ามีอัตตาตัวตนออกไปยึดปุ๊บกลายเป็นกิเลสขึ้นมาทันทีเลย กลายเป็นกิเลสตัณหาขึ้นมาทันที เราไปกำจัดตัวตัวจิตนั้นไหมตัวจิตที่มัน เป็นตัวกิเลสนั้นไหมไม่เลย แต่กำจัดตัวจิตที่เป็นอัตตาที่ออกไปยึด เอาความพึงพอใจไม่พึงพอใจเอาความยินดียินร้ายเหล่านั้น ถ้าเรามัวจะไปกำจัดความยินดียินร้ายนะมันไม่สิ้นซากไปหรอกเพราะมันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับพอเราทำให้มันดับ พิจารณาให้มันดับพอมันดับไปแล้วมันก็เกิดมาใหม่ แต่ถ้าเราหันกลับมา ละตัวตน ทำลายตัวตนทิ้งไป ตัวกูทั้งกูถ้ามันโดนทำลายทิ้งออกไปมันก็จะไม่มีตัวที่จะออกไปยึด เมื่อมันไม่มีตัวที่จะออกไปยึด จิตมันจะเกิดอารมณ์ใดๆคือจิตที่มันเป็นตัวผู้รู้หรือผู้ถูกรู้มันจะเป็นไปยังไง มันเป็นเรื่องของสัจธรรมธรรมชาติของเขาเป็นเช่นนั้นนั่นเป็นเรื่องของโลก มันมีตัวกูของกูนี่แหละออกไปยึด คือไปยึดโลกมันเป็นของตัวเอง เราก็มากำจัดตัวนี้ที่ต้นตอตัวนี้ ไอ้ตัวกิเลสที่มันเกิดและดับนั้นบางคนคิดว่านั่นแหละตัวเหตุไม่ใช่ มันเป็นตัวผล ไอ้ตัวกิเลสตัณหามันเกิดขึ้นความอยากมีอยากเป็นความยินดียินร้ายนั้น มันไม่ใช่เหตุแต่มันเป็นผล ไอ้ตัวเหตุอันแท้จริงก็คือตัวกูของกูนี่แหละตัวอัตตาตัวตนนี่แหละ เรามาดูถึงตัวนี้ ไอ้จิตที่มันเป็นอัตตาตัวตนนี่มันออกไปยึดนี่ นะตัวที่ออกไปยึดนี่แหละคือตัวเหตุเราก็มากำจัดตัวเหตุของมันคือจิตที่เป็นตัวกูของกูนี่ให้มันออกไปให้สิ้นซากไป เราจึงมาประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อค้นหา ให้รู้ตัวกิเลสและอย่างเข้าไปให้เห็นว่าตัวที่ออกมา ยึดกิตัวกิเลสนี้คือตัวไหน คือตัวตน เราก็ค้นเข้าหาให้ดูให้เห็นตัวตน เห็นจิตอันแท้จริง <coughs> จิตที่เป็นตัวกูของกูเราก็มาละจิตตัวนี้ทิ้งออกไป พอละจิตตัวอัตตาตัวตนนี้ทิ้งออกไปแล้วมันก็จะเหลือผู้รู้กับผู้ถูกรู้เหลือจิต รู้กับจิตที่เป็นผู้ถูกรู้มันทำงานของมันโดยธรรมชาตินั่นสัจธรรมของโลกอย่างนั้น นั่นเขาเรียกว่าเออพอมันทำงานแล้วไอ้จิตที่เป็นอัตตาตนมันก็สลายสิ้นไป มันสลายสิ้นไปมันก็ไม่มีตัวออกมายึดนั่นคือตัวเหตุมันดับสิ้นไป นี่แหละนิโรธกับมรรคคือเรามาทำ เราเข้ามาทำ ทำ เหตุให้มันสิ้นไป มันก็จะเกิดผลขึ้นมา ทำเหตุก็คือทำเหตุให้มันดับสิ้นไปเพราะมันเหลือแต่ตัวทุกข์ทุกขังทุกข์ และอริยสัจสี่ก็ทำงานโดยครบพร้อมบริบูรณ์ของมันทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นิโรธหาวิธีการคือเข้าไปเห็นตัวตนแล้วก็เดินทางเข้าไปให้เห็นตัวตน แล้วกำจัดตัวตนคือกำจัด ตัวกูของกูนี้ทิ้งไปตัวที่จะออกไปยึดนี่นั่นคือกำจัดที่เหตุ มันก็จะเหลือแต่ตัวทุกขังที่มันทำงานโดยธรรมชาติของมัน มันเป็นทุกขสัจของมัน มันเราเห็นก็เข้าใจในลักษณะอย่างนี้มันก็เกิดผล <laughs> ผลที่เหนือจากทุกสมุทัยนิโรธมรรค มันก็กลายเป็นผล ขึ้นมาทันที ยังบอกว่าให้เข้าใจในลักษณะนี้ว่าตัวกิเลสมันไม่ใช่ตัวเหตุ ตัวเหตุมันก็คือตัวจิตที่เป็นอัตตาตัวตนที่ออกไปยึดตัวกิเลสนั่นเอง ดังนั้นแล้วเราจะไปกำจัดกิเลสมันกำจัดไม่ได้ เราก็มาห้ำหั่นกำจัดที่อัตตาตัวตนมายับยั้งที่อัตตาตัวตนของเรานี้ กำจัดมันทิ้งไปได้แต่กิเลสมันจะเกิดหรือไม่เกิดมันจะดับหรือไม่ดับมันก็เป็นเรื่องของมันมันเป็นเรื่องของผู้ถูกรู้ อันนั้นก็คือจิตผู้จิตที่เป็นผู้ถูกรู้ หรือจิตที่เป็นผู้รู้มันก็รู้ของมันอยู่อย่างนี้ นั่นเป็นเรื่องของโลก ถ้าเราทำมันได้เช่นนี้จิตมันก็บริสุทธิ์ จิตมันก็ไม่มี มันก็ไม่มีตัวจิตที่เป็นอัตตาตัวตน มันก็ไม่มีตัวที่จะออกไปยึด มันเป็นไปในลักษณะอย่างนี้ ทีนี้สภาวะจิตเรานั้น ผู้รู้กับผู้ถูกรู้นั้นเขาจะเป็นสภาวะยังไง เป็นไปตามธรรมของเขา ไม่เช่นนั่งสมาธิเขาจะเกิดอารมณ์ แห่งความสงบปิติสุขเอกคตาหรือโล่งว่าง มันก็เป็นเรื่องของจิตผู้ถูกรู้ แต่มันมี ตัวอัตตาตัวตนที่เป็นจิตที่เป็นเจตนาออกไปยึด เขาก็ทำงานของเขาอยู่ลักษณะเช่นนั้น แต่ความเป็นจริงถ้าเรามามองอีกกันหนึ่งว่า มันก็ต้องมีจิตที่เป็นอัตตาตัวตนออกไปทำพวกนี้ขึ้นมา แต่เมื่อไปทำพวกนี้ขึ้นมามันก็จะดับสิ้นไป มันจะดับสิ้นไปได้ยังไงคือการละละตัวที่ออกไปทำนี้เสีย ทำเอาตัวที่ออกไปทำนี้ตัวเหตุนี้ออกไปทำให้มันเกิด ตัวผลพวกนั้น แต่ตัวผลพวกนั้นจะเกิดบริสุทธิ์ขึ้นมาแท้จริงได้ก็คือการมาละ ไอ้ตัวที่ออกไปทำคือตัวต้นเหตุนี้นั่นเอง เอาล่ะหวังว่าคงจะพอเข้าใจในวันนี้ก็เอานำไปพิจารณาต่อยอดให้รู้ ให้เห็นให้เข้าใจ ว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมของเรานั้นเราปฏิพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงตัวไหน เพื่อเข้าไปละอะไร เราไปละกิเลสหรือหรือไปละอัตตาตัวตนหรือมันจึงจะหมดสิ้นซากไป แล้ว สามารถที่จะทำจิตใจของคนให้พ้นทุกข์ออกไป เข้าสู่พระนิพพานได้ ก็หวังว่าคงจะพอเข้าใจ นำไปพิจารณาให้แยบยล ให้สะเทือนปัญญาให้เกิดปัญญา ให้เข้าถึงจิตอันแท้จริง ขึ้นมาได้ ตามลำดับลำดาแห่งกำลัง ขอเอวังไว้เพียงแค่นี้ขอให้เจริญในธรรม